ว้าวว้าวว้าว
ว้าย
มาใหม่แล้ว
เดี๋ยว
อิหยังล่ะ
ไม่
มาใหม่ครับ
มาใหม่จะใส่ก่อนข้างหลัง ไม่น่าจะใส่
ปลา
ไม่มาแต่รถโฟโก้ครับ รถโฟโก้จอดมานำทางครับ นานไม่ไหมครับ
สาวน้อยลำเพลิน นี่อันนี้น้องยังกับมือนะแม่จำได้ว่าหนูมาออดิชั่น
น้อง
น้องแก้มเออบ่ต้องห่วงเลยน้องแก้มน้องแก้ม หาที่พักแม่
ได้แล้ว
ปลา
มีกล้องมีกายใส่กายมากหรอบอก อันนี้กล้องบน นั่นบอกอันนี้ไม่
กล้อง อันนี้น้องหลอด
น้อง น้องหลอด
หมอน้ำไปทางไหน
พอบย่างไปทางล่างนี่ครับ
ทางไหนหันเลย
ข้างนั้นก็มีตั้งหลายห้องนะหันน่ะบ่ได้เสียเงิน
มันอยู่ตรงไหน แม่นี่ตัวเอากลับไปอีกได้ไหม
เอาตัวที่ไหนลูกอาบน้ำตั้งหมดเช้าเนี่ยพ่ออาบน้ำแต่ไม่หอดฝุ่น เสียแล้วเสียแล้วพ่อเตรียมไป5 บาทเสียแล้วเขามาเก็บแล้วเขาเก็บแล้วว่าซั่น
เลี้ยวมุมไหน
ย่างตรงไปนี่เลยพ่อตรงไปเลย แล้วก็เลี้ยวซ้าย
มาแล้วศิลปินสาวน้อยลำเพลินโชว์ โอ้ลืมนับวังหันว่าจากคน
ไปไหนอ่ะ
ฮะ ไป เอากระเป๋าใหม่นะ
ที่เบียดไม่ยังหรอก
โคตรหนัก กระเป๋าเงินล้านโคตรหนัก เงินแสนไหมล่ะ แสนลำบากที่สิหามาได้
โอ้ยบ่มีประโยชน์แล้วหนี ถ้าจะขอไปคลิปนี้ไปหาซื้อเงินกับเหล่าคู่กับแฟน
เอา
แม่ไปซื้อกาแฟมาให้กูกันกูมากินกาแฟ น้ำประโยชน์ไปหาซื้อกาแฟมากินหมด
เอา
น้ำเย็นมาให้แม่กินน้ำไม่ได้น้ำเย็นเย็น น้ำแข็ง
เย็นเย็นบ่ น้ำเปล่าเย็นเย็นหรือว่าน้ำเย็นเย็น
น้ำแข็ง
ชื่อ ว่าฝากชื่อก๋วยเตี๋ยวเย็นๆเลย
พ่อเขาจะซื้อก๋วยเตี๋ยวแห่งไม้เจ้าเรื่องนี้เด้ แบบว่าท่านได้ปรุงรส ก๋วยเตี๋ยวในห้างก๋วยเตี๋ยวสำเร็จ
เอา เขาเจ้าคือมาโพโตแวบเดียวแล้วก็เสียไป
หาหมกพักว่าสันศิลปินสาวน้อยลำเพลินโชว์มาโพแวบเดียว
เออ
แม่เอาว่าท่านได้กดถ่ายคลิป
มาโพบ่ท่านนี่พ่อหน้าที่อยู่ไปแล้ว
ว่าหันว่ากดถ่ายคลิปด้วย
เอาเพราะเสียดาย
มาจังงูแลบลิ้นนี่นะ
มาให้คิดฮอด
พยายามจะตากแดดได้ลงได้ต้นตากแดดไม่เสีย คนขาว
ขอมีมาแท่งหนูโหลดจ้ะ ไปซื้อมาไปเปล่ามามันแดด มันจีแหล่เปล่าย่างไป
ไปย่างย่างไป
CJ CJ
อยากได้เสื้อแขนยาวที่มันมีหมวกแบบ
เอาไปหาว่าหันก็บ่หาซื้อเอาเนาะ
หาแล้วมันบ่มี
แต่ว่าในห้างมันแพงมันต้องหานำตลาด
อยากได้ในตลาดนั่นน่ะ
ว้าวว้าวรถครัวเราอยู่ฝั่งนี้
เอาแบบว่าต้นละ400-500
อิหยังนะผัดผักบุ้ง เมนูผัดผักบุ้งนะครับ
เอาแบบว่าต้นละ400-500ไหมในห้างว่าหันแบงสิมีอยู่ ต้นละพันโอ้ต้นละ2,000กว่าบาท
อู้มันคือแพง
แพงว่าใครจะไปซื้อบ่มีตังค์หลายกว่า
ในห้างมันแพงอย่าไปหาซื้อ หาซื้อนำตลาดเอา
ยางก็ใส่บ่วะ มันไปบ่ได้
ไปได้ นี่ไง ยิงปืนยิงปืน อยากได้ตุ๊กตาอยู่บ่เดี๋ยวยิงให้ แต่ว่
แต่ยิ่งถือบ่เอา
าต้องเป็นคนลงทุนให้เด้ <laughs>
20 บาทเลยเปียก
สิยิงเบิดจักบาทจั่งสิได้ตุ๊กตาโตใหญ่อะ บ่คุ้ม เข้า CJ ก่อนครับพี่น้อง 4 โมงแลงแล้วแต่ว่า แดดยังร้อนมากๆเลย มาแอมแปะตากแอร์นะครับ <laughs> หลังจากที่ไป ห้างอิหยังก็มาห้างหยังก็เราไปไหม ซีคอน หลังจากไปซีคอนมาแล้วนะครับ เข้า CJ ต่อ เซาซื้อไปหกซื่อๆม่วนนี่
นี่มันมีเป็นพอเดียว
เอาก็ ซื้อไป เป็นแพ็คแบบนี้เด้ นี่แต่ว่าอันนี้หอม นี่ อันนี้หอม
เหม็น
เนี่ยหอมกว่าเย็นหอม
จะวางเงินกับพ่อบ่ มีเงินสดใจ แกนได้มันบ่
บ่รู้เขาสแกนได้บ่ เอ้าข้างหน้ามันมีตู้กดเงินบ่
ดู
นี่ก็บ่มีเงินสดคือกันนี่ บ่ได้กดออกมาไว้
งานกรุงเทพต้องมาหาเพราะฉันหาบ่เข้าแป้ง
มันมีจักแผ่น
ไปเลย
ให้มาร์กนำแหน่เด้อมีจักแผ่น
เดี๋ยว หาก่อน อิหยังมีจักแผ่น สิเอาจักแผ่น
ซอง ซองหนึ่งมันมีจักแผ่น
ข่อยก็ซื้อสองซองมากันแล้วเลยล่ะ
เออ
จริง
อ๋อเผื่อซองหนึ่งมีสองแผ่นไงก็ มาร์กด้วยกัน
เจละ คุณจะบ่ดีบ่ ไม่เจละ
เอาละครับผมคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะครับเนาะเจอกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกการติดตามรับชมทุกท่านนะครับ ชุด
พ่อผีอยู่นี่ห่าง
ชุดพิกา
พ่อผีในซีเจ อย่ามาหลอกมาหลอนนี่ถ้าหลอกจะหลอกก็แห้งแล้ว
กินน้ำตาลสดแล้วเนี่ย
เอาที่ล่ะใช้อยู่ใช้
ในตู้เย็นตัว
เอาละครับผมสวัสดีครับ